เหมราช บทที่สามสิบแปด รถเบนซ์สี่ประตูรุ่นใหม่สุด S-Class สิบสอง สูบทะยานไปบนฟรีเวย์บ่ายหน้าเข้าเมืองอย่างรวดเร็วแอนดรูเชงถูกขนาบข้างด้วยหนุ่มอเมริกันทั้งสองโดยมีคนขับผิวสีหมึกทำหน้าที่อย่างตั้งอกตั้งใจไม่ถูกกุมตัวก็เหมือนถูกจะต่างเพียงว่าไม่มีอาวุธปืนจ่อหลังอยู่เท่านั้น รถชักจะติดแล้วทำไมไม่เข้าคาพูล่ะเอ็ดดี้ ชายที่นั่งทางขวามือร้องบอกคนขับรถฝ่ายนั้นไม่โต้ตอบ หากเบนพวงมาลัยเข้าถนนขึ้นทางด่วนในทันทีที่มีโอกาสทำให้รถแล่นฉิวผ่านกองทัพรถที่ยังหยุดอยู่เป็นแถวแอนดรูถามเป็นประโยคแรกว่านี่เราจะไปไหนกัน บอกแล้วว่าไปหานาย รู้แล้ว พูดเสียงหนักเมื่อคุมสติได้เขาเริ่มใจเย็นและไม่นึกกลัวเกรงคนทั้งสองแต่อย่างใดไอ้สมุนปลายแถวมันจะมีน้ำยาสักแค่ไหนถ้าแน่จริงคงไม่เป็นแค่หมารับใช้วิ่งตามคนให้นายเท่านั้นหรอกนา แต่อยากรู้ว่าตอนนี้นายอยู่ที่ไหนมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่ ไชน่าทาวน์มาเมื่อคืนนี้ เขาพยักหน้าบ่อนใหญ่ที่ย่านเมืองจีนซึ่งเวลานี้ชาวเวียดนามยึดเป็นที่ทำมาหากินขณะเดียวกับที่จีนฮ่องกงและไต้หวัน ย้ายลงมาสร้างไชน่าทาวน์ใหม่แถวมอนทเรพาร์คบ่อนของนายอยู่ชั้นสองของร้านขายทองซึ่งเปิดเป็นธุรกิจบังหน้านักพนันจะเข้าหลังร้านทางลานจอดรถกว้างขวางมีกล้องจับทุกระยะทั้งอย่างขั้นด้วยประตูเหล็กที่มีคนเฝ้าอยู่ตลอดเวลาแอนดรูเชงไม่ได้ถามต่อเขานั่งตามสบายในรถคันหรูซึ่งเหมือนนั่งบนเครื่องบินเขาคิดไม่ตกว่าทำไมนายไม่บอกเขาสักคำว่าจะออกมาต่างประเทศดูราวว่าเขาเพิ่งคุยกับนายเมื่อไม่นานมานี้เอง เสียงอเมริกันสองคนคุยผ่านหน้าผ่านตาโดยไม่เกรงใจเหมือนไม่รู้จักมารยาท มันคงเบื่อที่ต้องนั่งรถในระยะทางไกล สามสิบสี่สิบ ไมล์แต่เขาไม่เช่นนั้นถึงแม้ว่าเปลือกตาจะปิดสนิทคล้ายเข้าฌานทว่าหัวใจเต้นแรงเพราะไม่รู้ว่านายมีคำถามอะไรบ้างโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับลูกสาวคนเดียวปลวีเขายกมือลูบใบหน้าแล้วแตะที่ริมฝีปากอย่างเผลอไผลหล่อนจูบเขาก่อนลาจากมันช่างเป็นสัมผัสที่อ่อนหวานร้อนแรงจนเลือดในตัววิ่งพล่านด้วยอารมณ์ปรารถนาอันไม่หยุดยั้งหล่อนคืออาหารโอชะที่เขากินไม่รู้จักอิ่มนี่หากว่านายรู้เรื่องนี้เข้าเขาไม่อยากเดาว่าอะไรจะเกิดขึ้น เฮ้อถึงสักที ชายคนที่นั่งด้านซ้ายพึมพำเมื่อรถเลี้ยวลงจากฟรีเวย์ที่ถนนสปริงเลี้ยวขวาเข้าบรอดเวย์ตรงมาจนเกือบสุดถนนจึงเลี้ยวขวาเข้าซอยเล็กที่ไปโผล่ตรงลานจอดรถกว้างขนาบด้วยตึกใหญ่ทั้งสองด้านเหมือนเป็นที่กำบังอย่างดีแอนดรูขยับตัว ตลอดระยะทางเขานั่งฝันถึงหล่อนอย่างไม่รู้เบื่อความสุขลึกล้ำที่เขารู้ว่าหล่อนเองก็สนองตอบด้วยความพึงพอใจเช่นกันเอ๊ะวันนี้คนเล่นน้อยโว้ย คนที่ลงรถก่อนยืดเส้นยืดสายแล้วพูดกับคนที่ก้าวตามหลังเขาลงมา จริงอย่างที่มันว่าลานจอดรถว่างโหรงเหรงและคนยืนเฝ้าป้อมยามก็ยืนหาวจะหลับแลมิหลับแลแอนดรูมองเห็นรถยนต์ชนิดเดียวกันที่เขานั่งมาหาคนละสีจอดใกล้ตึกตรงทางเข้าประกบกับรถสปอร์ตสีดำอีกคันหนึ่งทำให้เขารู้ว่านายมีแขกแต่รถคันนั้นช่างคุ้นสายตาอย่างประหลาด เพราะมันเป็นรถคันเดียวกับที่ลีเมเคยขับเมื่อมาหาเขาที่ hotel คนเฝ้าประตูลูกกรงเหล็กซึ่งเป็นหนุ่มจีนวัยไม่เกินสามสิบร่างกายกำยำผมตัดเกรียนคล้ายเด็กนักเรียนใบหน้าบึ้งตึงอยู่เป็นนิดชะโงกหน้ามาระหว่างช่องประตูเหล็ก ครั้นเห็นหน้าอเมริกันทั้งสองเขาก็ถอดสลักประตูให้คนทั้งหมดผ่านเข้าไปโดยไม่ถามไถ่แม้แต่คำเดียว ถัดจากห้องในกลิ่นอับเป็นประตูไม้หนาหนักอีกชั้นหนึ่งซึ่งเปิดปิดได้ด้วยการล็อกกุญแจเมื่อนักพนันเข้าไปเรียบร้อยแล้วซึ่งแอนดรูรู้ดีแต่ผู้นำเขากลับเดินขึ้นบันไดแคบและมืดไปชั้นบนซึ่งเป็นห้องทำงานส่วนตัวของนายเมื่อพ้นบันไดแอนดรูได้สัมผัสไอเย็นของเครื่องปรับอากาศที่ทำให้หายใจสะดวกขึ้นเขาถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวในห้องรับแขกทันสมัยผิดกับลักษณะของห้องที่ผ่านมาราวฟ้ากับดิน ด้านหนึ่งของห้องกรุด้วยกระจกพิเศษ ที่คนข้างบนสามารถมองเห็นความเป็นไปในห้องเล่นการพนันข้างล่างได้ถนัดโดยผู้ถูกจับตามองจะไม่มีโอกาสรู้ตัวแม้แต่น้อยการพนันทุกชนิดมีรวมอยู่ในห้องนั้น นับตั้งแต่ไพ่จีนมาจองถั่วน้ำเต้า ไปเกาไพ่เก้าแต้มตลอดไปจนถึงลูกเต๋า บัคคาร่าเหมือนในบ่อนใหญ่แคชเชียร์แลกเงินนั่งอยู่ในห้องกระจกกลางห้องแอนดรูมองเห็นเงินสดกองอยู่บนโต๊ะเป็นตั้งเพื่อรอให้คนมาแลกชิป เจ้านายของเขาอาศัยใช้ชื่อพ่อค้าจีนในไชน่าทาวน์เปิดร้านทองและตั้งบ่อนเถื่อนโดยยอมจ่ายค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนและค่าคุ้มครองเป็นจำนวนไม่น้อยแต่กระนั้นก็ยังคุ้มกับรายได้มหาศาลที่ได้รับเป็นประจำทุกปี แอนดรูคิดว่านายเขาเป็นคนฉลาดลึกซึ้งที่สามารถเปลี่ยนตัวตนจากการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยมาเป็นพ่อค้าที่มีเบื้องหลังน่าสะพรึงกลัว เจ้าอินทวงศ์ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศราวกับที่นั่นเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเขา ภาษาที่ใช้สอนนักเรียน อินทวงศ์ก็ทำได้ชัดเจนไม่มีที่ติ อีกทั้งความรู้ความสามารถกอบกับบุคลิกสง่างามเป็นผู้ดีทุกกระเบียดนิ้วทำให้แอนดรูเกิดความนิยมเขาอย่างจริงใจ จนกระทั่งอินทวงศ์ย้ายกลับประเทศของเขาเป็นการถาวร แอนดรูไม่ได้พบอินทวงศ์อีกเลย เขาเรียนจบและเปลี่ยนที่ทำงานเป็นว่าเล่น เพราะทุกแห่งไม่มีเงินเดือนที่เขาพอใจ ขณะที่แอนดรูถูกรุมล้อมด้วยหนี้สิน อินทวงศ์จดหมายถึงเขาชักชวนให้เขามาเป็นแขกที่เมืองเหนือ พร้อมกับแนบตั๋วเครื่องบินมาพร้อมกันด้วย มันเป็นโชคที่แอนดรูไม่อาจปฏิเสธได้ เธอทำงานอะไรตอนนี้ แอนดรูจำได้ว่าอินทวงศ์ถามเขาด้วยความสนใจในค่ำคืนหนึ่งที่เขาพักอยู่ในโรงแรมชั้นหนึ่งที่อินทวงศ์เป็นเจ้าของ เมื่อคิดถึงเหตุการณ์นั้นอีกครั้ง แอนดรูแน่ใจว่าอาจารย์ของเขารู้ดีว่าเขากำลังเตะฝุ่น ไม่มีงานทำ อินทวงศ์ล่วงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างราวกับมีพรายกระซิบ อินทวงศ์แก่ลงมาก รูปร่างที่เคยสูงผอมแน่นหนาขึ้น เส้นผมหยักศกที่เคยดกดำเป็นเงา เปลี่ยนเป็นสีเทาเกือบทั่วศีรษะ สิ่งเดียวที่ไม่เคยเปลี่ยนคือหลังไหล่ที่ตั้งตรงราวสิงลำพอง ไม่ยอมค้อมคูให้แก่ใคร ผมไม่มีงานทำ เขาตอบตรง เพราะรู้ดีว่าไม่มีประโยชน์ที่จะโกหก อินทวงศ์หรี่ตาเล็กน้อย ใบหน้าเรียบเลยยากที่จะอ่านความรู้สึกออกว่ารู้สึกเช่นใด เขาเป็นคนหน้าตาดีถึงขนาดเป็นที่หลงไหลของนักศึกษาสาวๆ แต่อินทวงศ์ไม่เคยสนใจใคร เขาดำรงความเป็นโสดตั้งแต่ครั้งนั้นจนบัดนี้ ถ้าไม่มีงานแล้วจะเอาที่ไหนกินที่ไหนใช้ ผมยังมีเงินก้อนสุดท้ายอยู่ ครอบครัวและญาติพี่น้องล่ะ พวกเขาตายไปหมดแล้ว แอนดรูตอบอย่างไม่เหลือเยื่อใย คราวนี้เองที่อินทวงศ์มองเขาอย่างพิจารณาขณะเอ่ยเนิบเนิบ ถ้าหมดเงินก้อนสุดท้ายจะทำยังไง แอนดรูจำได้ว่าเขายักไหล่ ก็หางานต่อไปสิครับ งานอะไรก็ได้ งานอะไรก็ได้งั้นหรือ ครับ เขาตอบกลั้วเสียงหัวเราะทวนคำว่า งานอะไรก็ได้ ขอให้จ่ายเงินดีก็แล้วกัน อินทวงศ์เงียบไปนาน ที่สุดเขาเอ่ยว่า ฉันอาจมีงานให้เธอทำก็ได้ รับรองว่าค่าตอบแทนงามพอที่จะอยู่สบายไปตลอดชีวิต แต่ แต่อะไรหรือครับ เขาถามอย่างกระตือรือร้น แต่มีข้อแม้ว่าเธอจะพลาดไม่ได้เป็นอันขาด เป็นคำตอบสุดท้ายของอินทวงศ์ ประตูห้องทำงานของนายเปิดออกอีกครั้ง หนึ่งในสองของคนที่คุมตัวเขาเดินออกมาพร้อมกับบอกว่า นายให้เข้าไปพบได้ แอนดรูผละจากหน้าต่างกระจกเดินเข้าข้างในอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง แม้ท่าทางภายนอกดูสงบดีหากใจเต้นแรงปนด้วยความรู้สึกทั้งกล้าและกลัวไม่เหมือนกับสมัยก่อนที่เขาเคยดีใจและกระตือรือร้นทุกครั้งที่จะได้พบกับอินทวงศ์ เหตุที่เป็นดังนี้ เพราะเขาได้ยอมรับบุคคลผู้นั้นเป็นนายเขาได้ขายวิญญาณและอิสรภาพเพื่อแลกกับเงินตราตามที่ใจปรารถนาเขาคือทาสของอินทวงศ์ ห้องทำงานนายแบ่งเป็นสองตอนห้องรับแขกอยู่ข้างหน้าประกอบด้วยเก้าอี้หมู่ล้อมโต๊ะหินอ่อนสีเดียวกับพื้นทางเดินลึกเข้าไปภายในระหว่างเสาหินสูงตระหง่านสองต้นแลดูเด่นเพราะม่านกำมะหยี่สีดำขลิบทองยาวจรดพื้นคือโต๊ะทำงานไม้แดงฝั่งมกตั้งเป็นสง่ายามเจ้าของห้องไม่อยู่หากวันนี้เมื่ออินทวงศ์นั่งที่เก้าอี้ตัวนั้นม่านสีดำเบื้องหลังจึงถูกดึงรูดออกจากกันเผยให้เห็นรูปปั้นสีทองสุกปลั่งของสัตว์ประหลาดตัวเป็นหงส์ในร่างของพญาราชสีห์ เข้ามาสิแอนดรูแปลกใจมากไหมที่พบฉัน อินทวงศ์ร้องทักเนิบเนิบโดยไม่ขยับเขยื้อนร่างกายเขาผอมลงเล็กน้อยผมเป็นสีเทามากขึ้นหากคิ้วหนายังดกดำเช่นเดียวกับดวงตาคมลึกที่มองคนราวกับจะสะกดจิต แอนดรูลังเลเล็กน้อยเพราะนายไม่ได้อยู่คนเดียวผู้ชายอีกคนหนึ่งนั่งอยู่ที่เก้าอี้ด้านหน้านายผู้ชายคนนี้อาจเป็นเจ้าของรถซึ่งจอดอยู่ข้างล่างรถคันที่คุ้นแก่สายตาเขาเหลือเกิน ทำไมยืนเฉยอยู่ล่ะนั่งสิแล้วก็รู้จักแขกของฉันซะด้วยคุณเจมส์จามอนเจ้าของร้านเจวเวลรี่พรินเซสเออร์มีนที่เบเวอรี่ฮิลตันโฮเทล แอนดรูสะดุ้งเฮือกก้าวขาไม่ออกเหมือนกับว่าร่างทั้งร่างกลายเป็นก้อนหิน เจมส์จามอนใช่แล้วรถคันที่จอดใน parking lot ข้างล่างคือรถคันเดียวกับที่ลีเมขับมาหาเขาที่โรงแรม ทำไมจามอนถึงมาอยู่ที่นี่ทำไมเขาถึงรู้จักอินทวงศ์และที่สำคัญจามอนจะรู้ไหมว่าเขาคือน้องชายของลีเม ชายผู้ที่นั่งอยู่ก่อนหันมาทางเขาแอนดรูเกือบลืมหายใจใบหน้าสะอาดสะอ้านเป็นผู้ดีการแต่งกายเรียบร้อยและดวงตาคู่ที่อยู่หลังแว่นกรอบทองมีรอยยิ้มเล็กน้อยขณะยื่นมือออกมา คุณเจมส์นี่แอนดรู ดีใจที่ได้รู้จักคุณ แอนดรูคอแห้งผากแม้แต่น้ำลายก็ไม่มีจะกลืนเมื่อสบตากับฝ่ายนั้นจามอนจำเขาไม่ได้ขณะเดียวกับที่เขาไม่เคยลืมผู้ชายที่เข้าไปกกอยู่กับพี่สาวเขาในขณะที่แม่นอนเจ็บอยู่ในโรงพยาบาลเวลานั้นเขายังเป็นเด็กอยู่ก็น่าหรอกที่จามอนจะนึกไม่ออก เช่นกันครับ เขานั่งเก้าอี้อีกตัวหนึ่งข้างจามอนเงยหน้าสบตาคมวาวของอินทวงศ์ นายมาถึงเมื่อไหร่ครับ วันนี้เองกระทันหันเลยไม่ได้บอกใคร แต่ทำไม เขาเหลือบดูจามอนเล็กน้อย อ๋อทำไมคุณเจมถึงรู้อย่างนั้นใช่ไหมก็เพราะเขาเป็นคนส่งข่าวบอกฉันว่าพี่ชายของเขาเจ็บหนักป่านนี้ยังไม่รู้สึกตัวฉันก็เลยคิดว่าจะต้องขึ้นมาเยี่ยมเยียนเขาสักหน่อยตามประสาคนคุ้นเคยกันจะให้บอกไหมล่ะแอนดรูว่าพี่ชายของคุณเจมก็คือเจ้าสัวคังเฉียวยังไงล่ะ แอนดรูพยายามระวังสีหน้าไม่ให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจับได้ว่าเขากำลังรู้สึกเช่นไรการได้พบจามอนอย่างไม่คาดฝันในสถานที่ส่วนตัวของอินทวงศ์บอกให้แอนดรูรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลสักเท่าไหร่บางทีจามอนเองก็อาจตกเป็นทาสของอินทวงศ์เช่นเดียวกันกับเขาก็ได้ ผมเองก็เพิ่งได้ข่าว แอนดรูเอ่ยอย่างระมัดระวังอินทวงศ์หัวเราะเบาๆ ข่าวของเธอมักจะล่าช้ากว่าคนอื่นเสมอแต่ยังไงก็ตามนับว่าเจ้าสัวโชคดีดวงดีกี่หนกี่ครั้งชะตาไม่ถึงคาดสักทีจริงไหมล่ะ ผมไม่คิดว่าเขาดวงดีหรอกครับ จามอนเอ่ยเกือบเป็นเสียงกระซิบเพราะเขายังนอนไม่มีวันตื่นเขาก็เหมือนคนที่ตายไปแล้วเพียงแต่ยังหายใจอยู่เท่านั้นหมอเองก็ไม่รับรองว่าเขาจะฟื้นหรือไม่ ผมว่า ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงอีกแล้ว อินทวงศ์หรี่ตาแล้วเอนหลังพิงพนักเก้าอี้มือขวายื่นไปบนโต๊ะสัมผัสถ้วยบนไชน่าสีขาวลักษณะคล้ายถ้วยน้ำชาคว่ำส่วนบนเป็นทองคำแท้จำลองรูปสัตว์ลักษณะเดียวกับรูปปั้นที่กำแพงด้านหลังยืนผงาด อินทวงศ์พึมพำว่า จริงสิไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงอีกแล้ว จามอนสีหน้าดีขึ้นเขามองตามมือของอินทวงศ์ที่เลื่อนถ้วยไปมาเหมือนหนึ่งไม่มีอะไรดีไปกว่านั้น เอ๊ะอะไรกันครับนั่น อะไร มือของอินทวงศ์หยุดการเคลื่อนไหวเขามองตามสายตาของจามอนแล้วก็หัวเราะ อ๋อถ้วยเขย่าลูกเต๋าเหมือนที่เขาเล่นกันข้างล่างไงล่ะแต่อันนี้ให้เขาทำพิเศษคือแทนที่จะเป็นรูปมังกรอย่างข้างล่างกลับเป็นเหมราช ผมไม่เคยเห็นมาก่อนจามอนรับสารภาพไม่เคยได้ยินชื่อด้วย อยากดูไหมล่ะขอโทษนะ ถ้วยใบนั้นถลายเลื่อนอย่างรวดเร็วและแม่นยำด้วยฝีมืออินทวงศ์มาหยุดที่ขอบโต๊ะตรงหน้าจามอนพอดิบพอดีแสดงให้เห็นถึงการรู้จักประเมินน้ำหนักและระยะทางซึ่งผู้ที่จะทำได้ควรเป็นแต่มืออาชีพเท่านั้น หัวเป็นหงส์ปากเรียวแหลมอินทวงศ์อธิบายเมื่อจามอนหยิบถ้วยขึ้นมาพิจารณา ตัวเป็นสิงห์คุณคงไม่เคยเห็นเพราะมันเป็นสัตว์ในโบราณคดีแต่มันเป็นสัญลักษณ์ของตระกูลเราเมื่อสักครู่นี้ท่านเรียกมันว่าอะไรนะครับ แววตาจามอนมีร่องรอยความพึงพอใจเขาอยู่ในวงการเพชรพลอย ชื่นชมของสวยงามแปลกใหม่ตลอดไปถึงของเก่าที่หาค่ามิได้ เหมราช งามมาก ทั้งสวยและเด่นด้วยฝีมือประณีตยังบอกไม่ถูก ระหว่างพูดเขานึกถึงลีเม ของแปลกๆเช่นนี้เขาอยากซื้อหาเป็นของขวัญเพื่อกำนันหล่อน ลีเมคงดีใจไม่น้อยเลย แต่ราวกับว่าอินทวงศ์จะอ่านใจเขาออก เพราะเขาหัวเราะเสียงดัง อย่ามองสิ่งของทุกอย่างด้วยความสวยงามเพียงอย่างเดียว รู้ไหมบรรพบุรุษของฉันเวลาที่เขาสั่งฆ่าใคร เขาจะหันจะงอยปากของหงไปที่คนคนนั้น หรือชื่อของคนคนนั้น รับรองศัตรูที่ว่าไม่รอดสักราย ท่านมีอารมณ์ขัน จามอนลุกขึ้นยืน เขาวางของชิ้นนั้นคืนไว้ตรงหน้าอย่างเรียบร้อย ท่าทางอินทวงศ์ไม่บอกว่าอยากขาย แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเขาสามารถจดจำรูปภาพและสัดส่วน เพื่อบอกช่างทองของเขาเป็นกรณีพิเศษก็ได้ ฉันพูดความจริงต่างหาก ถ้าไม่เชื่อลองถามแอนดรูเขาสิ จามอนหัวเราะ เขาก็ยังเชื่ออยู่นั่นเองว่าอินทวงศ์พูดเล่น เรื่องราวตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ เป็นไปได้ก็เพียงเล่าต่อๆกันมา จริงบ้าง เท็จบ้าง เพื่อให้มีสีสัน ดูแต่เขาสิ บรรพบุรุษเป็นใครยังไม่สนใจที่จะรับรู้ เวลานี้ขอเพียงให้เขาหมุนเงินได้คล่องมือเท่านั้นก็พอ ผมว่าเคยเห็นหน้าคุณแอนดรูมาก่อน จามอนหันไปมองแอนดรูอย่างพิจารณาจนฝ่ายนั้นรู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาว แต่จำไม่ได้แล้วว่าที่ไหนหน้าคุ้นชอบกล ผมตัวคนเดียวไม่มีพี่ไม่มีน้องแต่มีเพื่อนๆมักบอกว่าผมหน้าโหล แอนดรูกล่าวเรียบๆขยับขาไขว่ห้างจามอนพยักหน้ายิ้มยิ้ม หน้าตาอย่างคุณใครบอกหน้าโหลแลกกับผมก็เอาเพราะบางทีผมอาจหาแฟนได้บ้างก็ได้ มุมปากเหยียดเป็นรอยยิ้มหยันแต่เขาไม่ต้องการทำให้เสียเรื่องจึงเพียงแต่พูดว่า ผมคิดว่าคุณแต่งงานแล้วเสียอีกขอให้เป็นจริงอย่างที่พูดเถอะคุณอยู่คนเดียวมันเหงาอย่างร้าย เออผมเห็นจะต้องกลับเสียทีมานานแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า เขาก้มศีรษะให้แอนโดรเล็กน้อยก่อนหันไปทางอินทวงศ์ ผมขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง แอนดรูหันขวับมามองนายทันที แต่นายยังมีใบหน้าสงบเฉยเหมือนเดิมทว่าเสียงพูดทุกถ้อยคำหนักแน่นก้องกังวาน พี่ชายคุณกับพี่ชายผมเคยทำธุรกิจร่วมกันมาซึ่งถ้าจะพูดให้ถูกต้องเขาทั้งสองก่อร่างสร้างตัวด้วยกันตั้งแต่พี่ชายคุณมาจากเมืองจีนและครอบครัวผมลี้ภัยเข้ามาเมืองไทยเหมือนกัน แอนดรูลดขาที่ไขว่ห้างนั่งตัวตรงตั้งอกตั้งใจฟังเต็มที่เพราะเป็นครั้งแรกที่ได้ยินนายเล่าเรื่องของตัวเอง เขาสองคนประสบผลสำเร็จในด้านการงานร่วมหุ้นเปิดบริษัทคอนสตรักชั่นใหญ่โตกิจการไปได้สวยภายในเวลาไม่กี่ปีแต่ในที่สุดพี่ชายผมถูกจับเข้าคุก แววตาวาวโรจน์เมื่อเอ่ยประโยคนั้นขณะที่จามอนยืนอึ้งแอนดรูกลับเป็นฝ่ายถามว่า ทำไมครับ ตึกถล่มคนตายบาดเจ็บอีกระนาวเขาหาว่าพี่ชายผมเป็นคนรับผิดชอบเหตุการณ์ หลักฐานทุกอย่างบ่งบอกอย่างนั้น อินทวงศ์เหลือบตาดูจามอน คุณคงไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเพราะคุณเป็นน้องคนเล็กสุด คุณอยู่เมืองไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้ จามอนยิ้มแห้งๆมีบางอย่างที่อินทวงศ์ไม่ได้พูดแต่จากสายตาและท่าทางจามอนเดาไม่ผิดที่คิดว่าอินทวงศ์กำลังกล่าวหาเฮียของเขา ครับผมไม่รู้เรื่องเพราะชีวิตส่วนใหญ่ของผมอยู่ต่างประเทศ